พี่ก็มีหลักฐานเหมือนกันอ้อม
เที่ยวบอกมีหลักฐาน สิบแปดแดงแล้ว
อร่อยไหม
แอปม่วงนะคะพี่พี่แม่แม่ค่ะ
อร่อยไหมพี่ปา
ใครพา
อร่อยไหม
ตะวันแดงรามอินทราดีกว่าพี่จี๊ดบอก จ <coughs> ริงว่าพี่จี๊ด
โอเคเดี๋ยวขับไปวันนี้เลยขวัญหนูเอาของกลับเองนะ
<laughs>
อืมเผ็ดสะใจดี
เอาอีกไหมเนี่ยน้ำปลา
ทำไมอ่ะ
ใส่ไปเถอะ
หืมหืม
ขอเผ็ดๆอ่ะ
พากันหนีเที่ยวนะ
เผ็ดสะใจเลยอ่ะ
แต่ละคน สวัสดีทุกคนนะคะกินข้าวด้วยกัน
จี จีสวัสดีครับ one two three four six one two
สวัสดีค่ะ
แม่นั้นไม่มาเหรอคะ แม่เลยนะ
เช็ค one two สวัสดีครับ
ไม่มาเหรอคะ
three four สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เอ อย่าทะเลาะกันเรื่องเที่ยวทุกคนจะต้องอยู่ สงบอยู่หน้าเวทีนี่แหละ ไม่มีใครได้ไปไหนหรอก โอเค
สวัสดีครับ one two หนึ่งสองสามสี่เช็ค three four
อ้อมมางานไหนนะ
พรุ่งนี้
พิษโลก
สวัสดีครับ one two หนึ่งสอง สามสี่เช็คสวัสดีครับ เช็ค one check one two สวัสดีครับ three four
ข้าวหรือยังกินส้มตำอ่ะ
เช็ค one two
<laughs>
สวัสดีครับ
จบ
one two หนึ่งสอง
อีกสองแดงได้สองเทา
สามสี่เช็ค
พี่เบลสวัสดีค่ะ
จีจีจี
พี่เกิดปีจอค่ะ <laughs> พี่ถึงเห่าหมาเหมือนไง
จีจีสวัสดีครับ
<laughs> เห่าเสียงหมาเหมือนไหม
น้องขวัญใจ
พี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ
โอ้ยสวยจังเลยสวัสดี
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ one two
ทานข้าวแล้วเหรอ
ทานข้าวค่ะแม่
เช็ค one two three four four four
โอ้ยตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ให้น้องขวัญใจเพราะดูฟรีมานาน
โอ้
ดูดูในไลฟ์แต่ตั้งใจให้โอ้ยแต่หนูเล่นเต็มที่นะลูก
one two เช็ค one two สวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยตาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูการแสดงหนูเต็ม
three three four
คุณยายมาจากนครสวรรค์
เช็ค one two
โอ้จริงเหรอคะ
สามีสามีตามใจตาเขาก็แก่แล้วล่ะ
เช็ค one two สวัสดีครับ
อืม
four
ค่ะขวัญใจคุณยายให้รางวัลหนูเก่งมากเลยลูกเอ้หนูหนูชื่ออะไรนะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะคุณยาย ป้าค่ะ
ฟ้า
ป้า
ปา โอ้ไม่เคยเห็น
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ว่าพี่เป็นลิเก
<laughs>
โยเปล่าคะ
ยายน่ารักมาก
มาค่ะมาหาคุณยายหน่อยคุณยายชอบหนู
มีแต่คนชม ดีใจเนาะ
วันนี้เงินเดือนยังไม่ออกนะเนี่ยคนทาน
เน็ตไม่เสถียรแล้วค่ะพี่
โย
อืม
โยน่ารักมาก
ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะ
ที่สวัสดีครับ
เก่งเก่ง
ไปพิจิตรใช่อยู่พิจิตรแล้ว ไม่เป็นไรพี่โอนได้ตอนไหนมาโอนก็ได้
โอ้ขวัญใจเธอเล่นเต็มที่จริงๆเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยตัวจริงน่ารักมาก
แปลกๆหน่อยแม่
น่ารักดีดีการแสดงทำให้คนทานเลยค่ะไม่รู้
ที่
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
คนค่ะ
ที่สวัสดีครับเฮ้
คนพิจิตรก็รักไอ้ฝันเหมือนกันนะ
ห้อง เช็ค one two
โยเธอเธอทำไมหล่อจังอะ
กินข้าวยังได้รางวัลหนู
เธอหน้าเธอนี่
ขอให้มีแต่คนรักหนูมือ
จะตอบยังไงเนาะแม่เนาะ
ช่วยรักหนูหน่อยนะ
เช็ค one two สวัสดีครับ
ช่วยตุ้งเป็นค่าห้องค่าน้ำมันกัน
เฮ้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  สวัสดีครับ
อืม
one two หนึ่งสอง
ตอนนี้ได้สิบแปดแดง แล้ว
one two สวัสดีครับเฮ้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 
ว้ายพี่แพทขอบคุณครับ
ห้อง
พี่แพทหนึ่งแดงสิบเก้าแดงแล้ว อืมอืม ขอบคุณน้องเอค่ะ พี่เก๋ ขอบคุณค่ะ
เช็ค one two สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มันตาหน้าชื่นใจเนาะ
เช็ค one two
พี่พี่แม่แม่เนาะ
สวัสดีครับ one two เฮ้ เช็ค one two สวัสดีครับเฮ้เฮ้เฮ้ ห้อง สวัสดีครับ one two เช็ค one two สวัสดีครับ
เวลามีคนจำเราได้มันเป็นตาหน้าชื่นใจเนาะ
เช็ค one เช็ค one two สวัสดีครับ
พี่จิตรยินดีต้อนรับโอ้ยมานะพี่นะมาเที่ยวนะ พี่อนิสา สวัสดีน้องฟานสวัสดีพี่สุมานีค่ะ
จริงจริงสวัสดีครับ
ฝากระบบตุ้งกำลังใจขวัญบ้างนะพี่พี่แม่แม่ค่ะ
one two เฮ้ ห้อง
วันนี้มาไกลมา
เช็คสวัสดีครับ one two
กๆฝากทุกคนเป็นกำลังใจขวัญ
เฮ้ ห้องเช็ค one two
โอ้ยทางนี้สว่างกว่า
ศิลปินที่มีไมค์นะครับยังไงขอไมค์ด้วยนะครับ ขอตัวเครื่อง รับสัญญาณแล้วก็ทั้งตัวไมค์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
พรุ่งนี้พิษณุโลกครับ น้อยพี่ปุกกี้ขอบคุณนะคะ
เช็ค one two
ยี่สิบแดงแล้วไปกันต่อ
เช็ค one two สวัสดีครับ เฮ้
อ๋อเนาะทุกคนดีใจไปด้วยกันแหละ
one two ข้างบนรับไมค์เด้อ
เรายังแอบน้ำตาซึมเลย
ไมค์อยู่ตรง มานี่เลยครับท่านพิพาทเลยครับ
อืม ดีใจแทนเนาะดีใจแทนนุ ดีใจแทนเพื่อน
เช็ค one two สวัสดีครับ one two ฮี
การเห็นคน
ฮีฮี
คนหนึ่งประสบความสำเร็จใน
check one two
ชีวิตเป็นอะไรที่เนาะ
สวัสดีครับ
น่ายินดีมากๆค่ะ
Check one
ไม่ว่าจะใคร
แจ้งว่าต่อไมค์
คะน้าหมูกรอบ
ลอยส่งตัวให้พี่ก่อนเดี๋ยวพี่พาไปเดินไปอยู่บนเดินไป
โอ้ดีใจดีใจแทนอะ
เอาเครื่องรับต่อที่นู่นแล้วก็ตัวไมค์มานี่
ฟังเขาพูดแล้วก็เนาะอืมก็เหมือนเราแหละ เราก็รอวันที่เราจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่า หนทางข้างหน้าจะเป็นยังไงเนาะอาจจะมีขรุขระบ้างอะไรเงี้ยล้มบ้างลุกบ้างแต่ก็ ขอให้มันไปถึงจุดมุ่งหมายที่เราวาดหวังไว้ก็พอ ป้าแขสวัสดีค่ะ ได้พี่อ้อม จัดมาเลยอะไรที่ว่าเด็ด เห็นเพื่อนประสบความสำเร็จก็ดีใจด้วย เหลือเรา <laughs> ท่านไหนที่มีบ้าน เนาะ มีที่มีบ้าน ให้ทุกคนในครอบครัวอยู่นั่นถือว่า ขวัญประสบความสำเร็จในชีวิตละชีวิตนี้ รอรอค่ะป้าแขพี่ฟางสวัสดีครับ ถึงพิจิตรแล้วค่ะแอปม่วงค่ะพี่สาว ใครพาค่ะ ได้เลยพี่เปิ้ลเดือนพฤษภานุ่นน่ะ พี่เอกมาไหม ยังไม่เห็นเลยไอ้แข ยังไม่เห็นจระเข้เลย เพราะว่าสวยพี่เปิ้ลคนเกิดเดือนพฤษภา <laughs> พี่โซมโจนอนน้อยเลย วันนี้ดำดงค่ะ อยากกินไก่
แล้วเดี๋ยวดีพี่กินข้าวเพิ่งอิ่ม แล้วก็ขึ้นคออ้วกแตก
พี่สุรินทร์สวัสดีค่ะ